สิ่งที่กกต.หรือว่าคนที่ควบคุมกกต.อีกทีหนึ่งเนี่ยต้องการมากที่สุดคือทำให้ทุกคนเลิกสนใจหีบเลือกตั้ง นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราณที่แห่งนี้ ไม่มีใครสักคนที่สามารถมองเห็นหีบบัตรเลือกตั้งได้แล้วเมื่อไหร่ที่เราหมดใจที่จะเฝ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราละสายตาจากหีบเลือกตั้ง เขาจะทำอะไรกับของในหีบก็ได้ ดังนั้นนะคะ จุดประสงค์เดียวเลยที่วันนี้อยากมาคือ เราต้องจับตาดูของในหีบไม่ให้กระพริบตาถ้าจะนับต่อหน้าพ่อแม่พี่น้องประชาชน จะ2 วัน 3 วัน 5 วัน 7 วันเราแท็กทีมกันมาเฝ้าค่ะ ต่อให้นับใหม่แล้วแพ้ก็ขอให้แพ้แบบไม่ค้างคาใจแพ้แบบโปร่งใส แล้วถ้านับแล้วแพ้เนี่ย เดี๋ยวจะมายืนดูคุณสุชาติแดกส้มนะคะให้เห็นกับตาตัวเอง มีจิตใจจะฝันใฝ่สร้างสรรค์อะไรที่ดีๆต่อไปนะคะประชาชนทุกๆคนคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือสถาบันที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศนี้จริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ